สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้อยู่กับ Path of Exile 1 นะครับ ตัวละคร Energy Blade นะครับ ของเราเดินทางมาถึงช่วง งบ
Lost my blade.
ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะเวอร์ชันที่แล้วงบอยู่ประมาณ7 DY เวอร์ชันนี้โดดมาอยู่ประมาณ 20 DY นะครับตอนนี้ VoidStone เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวอร์ชันที่แล้วมันเก็บได้แล้วนะครับ เราเก็บมาจนครบเรียบร้อยนะครับ Atlas ครบเรียบร้อย 115 นะครับFavorite Map ยังไม่ได้ลง Shaper ยังไม่ได้ลง Cortex ยังไม่ได้ลง The Fear แต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับถ้าอยากดูสู้บอสตัวไหนนะครับ เอาที่ลงมาเดี๋ยวลงให้ดูนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับว่าเวอร์ชันที่เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับเป็นเวอร์ชัน Cast on Crit นะครับ Eye of Winter นะครับเดี๋ยวจะลงThe Form นะครับก็เป็นหนึ่งใน Guardian เนาะก็เป็นการ showcase Damage นะครับแล้วก็เรื่อง คุณภาพชีวิตของ build แล้วกันว่าเป็นประมาณไหน The Form ก็รู้จักกันดีเนาะไม่ว่าจะเป็น Phoenix Minotaur นะครับ Chimera Hydra นะครับ ก็มีบางตัวที่แรงมีบางตัวที่ถึก mod ถึงจะเป็น rare ก็จริงแต่ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ ก็จริงๆจะเลือก mod ที่ไม่แพ้แต่บังเอิญเจอ mod ที่ค่อนข้างง่ายก็หยิบมา มี mod พวก projectile ที่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เรียบร้อยนะครับ performance ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราอัปเกรดอะไรไปกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ skill tree ยังไม่ได้ใช้ split personality นะครับ เรายังอยู่ใน setup Ivory Tower เหมือนเดิม แน่นอนจูที่สำคัญนะครับ Brutal Restraint Barbara นะครับNode The Traitor นะครับ เพื่อให้ใช้ยา3ขวดได้แทบจะตลอดเวลา จริงๆ ตอนนี้เวอร์ชันนี้ไม่ตลอดเวลาในขวดที่ 3 นะ เพราะมันเป็นขวด on slot นะครับ นานๆมันจะติดที่นะครับ แต่เวลาติดแล้วก็เนาะตัวละครวิ่งเร็วขึ้นทำ damage ได้เยอะขึ้น นะครับ เราเปิดออร่านะครับ node สำคัญเลยนะครับ ก็คือ Life Reserve 20% นะครับ ที่ทำให้เราเปิดออร่าได้เยอะมากๆ ออร่าที่เราเปิดตอนนี้ก็จะมีFlesh and Stone นะครับ Discipline Tempest Shield Haste Precision Arctic Armor Energy Blade Vitality นะครับ สิ่งที่เราได้จากการทำแบบนี้คืออะไรนะครับ คือเรา immune นะครับ เรียกว่า immune ก็ได้นะกลมๆนะครับ หรือว่าเราไม่โดนแล้วกัน ไม่โดน element หลักๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น Ignite Freeze หรือว่า Shock นะครับ พอเราไม่โดน Ignite Freeze หรือว่า Shock แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Brine King เราเลยโยกไปใช้ Alakari เพื่อทน debuff dot ให้มากขึ้น หรือจริงๆ ถ้าใครรู้สึกว่าโดน one shot บ่อยจาก Merce นะครับ เราจะเปลี่ยนมา เป็น Solaris ก็ไม่แย่นะ จริงๆ เลือกได้เลยว่าชอบแบบไหน ส่วน Minor God ก็ยังชอบกันพื้นไฟนะครับ มันคุณภาพชีวิตมันดี แต่จริงๆหลายๆคนอาจจะกังวลกับ bleed นะครับ อาจจะไปใช้การ bleed หรือขวดเพิ่มชาร์จหรืออะไรก็นะได้หมดใน skill tree ครับผม นะเรามีการใส่จูเพิ่มขึ้นมาที่เป็นจูพิเศษ 1 เม็ดนะครับ ก็ Unnatural Instinct ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ3 DY นะครับ node แถวนี้นะฮะแข็งแกร่งมากสำหรับบิวเรานะครับ เราได้มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Cast Speed นะครับint spell damage attack speed นะครับ attack speed global accuracy move speed แล้วก็เลือด นะครับ node แถวนี้ก็ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะเลือกมาแล้วทำให้บิวเล่นง่ายขึ้นนะครับ ยังคงติ่ง node Energy Leech ไว้เหมือนเดิม เพราะรู้สึกว่านะครับเป็นคุณภาพชีวิตบิวที่ดีนะครับบิวโดยรวมประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดัน damage ดันของต่อไปแล้วเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวมาบอกให้ฟังกันแล้วกันนะครับ